เอาอย่ามัวแต่คุยเลยบอย
สวัสดีครับผมบอยปกรณ์ครับ status ของผมก็คือ ถึงซิกแพคที่จะไม่เด็ด แต่กระบวนท่าที่เผ็ดมากนะจ๊ะ
โอ้ยได้ครับได้ได้ได้ เปิดหัวก็ร้อนแรงซะแล้วต่อเลย
เอาดิ
โอ้โหเล่นสะกดดันเลย
สวัสดีครับผมเกตวรินทร์ครับ บินแรงบินไกลใส่ใจปริมาณ
มันมีท่าด้วย
ปริมาณที่หมายถึงอะไรฮะ
ปริมาณผู้โดยสารบนเครื่องบินครับอ่า
โอ้โห
โอเค
เมื่อเมื่อกี้ตกใจลีลาข้างล่างมากเลย
ได้ ครับ
อ้าวต่อเลยครับคุณเล็กครับผม
ฮะ
สวัสดีครับผม ผมกัปตันอเล็กธีรเดชครับ ถึงผมจะดูตีตีขาวขาวๆ
ฮะ
แต่ลีลาผมแพรวแพรวมากนะครับผม
พอก่อนพอก่อนพอก่อนโอ้
ผมต้องบอกเลยนะครับ
โห
รอบนี้เนี่ยจัดเต็มแบบสุดๆเลยทีเดียว
รอบนี้โหดมาก
ขอบอกว่า
รอบนี้นี่โหดมาก
รอบที่แล้วอ่ะ soft แบบนี้มากๆเลยนะฮะ
รอบที่แล้วมีศีลธรรมมากๆนะครับผม
ฮะ
เดี๋ยวดูรอบนี้เอาต่อเลย
ต่อเลยฮะ สวัสดีครับ ผมกัปตันณเดชน์ สโลแกนอาจไม่วิเศษ แต่ผมมีคู่เดทเป็นแอร์โฮสเตสครับ
คนไหน
โอ้
ต้องระบุด้วย
เออคนไหนครับผมผมจะได้ชี้เป้าเลยครับ
คนไหนฮะ โอ้ยขยิกตา
มีการ สี่ใจคุณจะได้ตาด้วย อ่า เอ้าคุณเคนครับผม
สวัสดีครับผมเคนภูมิภูมิครับ
ครับ
ถึงผม จะดูไร้ค่า แต่ผมยังมีอีกร้อยแปดท่าที่อยากให้คุณได้ลองนะครับ
โอ้ย ดี ผมต้องบอกเลยนะครับว่ากระบวนการคิดสโลแกนเนี่ยพวกเราเหนื่อยกันมากจริงๆนะครับผม
ฮะ
เพราะมันไม่มีใครยอมใครเลย
มันต้องไม่ซ้ำกับรอบแรกด้วยนะ
เออนะเอ้าคุณบอมคุณอย่าไปยอมครับไปเลย
ผมกัปตันบอมธนิน
ครับ
บินฟรีแถมตังค์แต่ถ้ากรี๊ดจากนั่งพี่เบิ้ลให้อีกที
ครับ
คุณบอมครับอารมณ์คุณพุ่งพรวดมากท่านต่อไปแล้ว
เชิญเลยฮะ เนี่ย
เนี่ย มัน เขาเขาทำทุกรอบเลยอ่ะ เขาทุกรอบเลยอ่ะผมว่าข้ามเลยดีกว่าข้าม
เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
คู่เดทคุณอะกรี๊ดดังมากเลยครับเมื่อกี้
ฮะ
คู่เดทคุณนะฮะ
ไม่ต้องพูดสโลแกนแล้วดังที่สุดในฮอลล์แล้วตอนนี้
<laughs> ไม่
คิดกันแทบตาย
ผมจะบอกนะครับว่าตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้ก็กรี๊ดลั่นเหมือนกันนะครับผม ออกอาการมากเลยเอ้าสโลแกนครับผมน้องใหม่
ครับผม
ครับ ผมกัปตันนายณภัทรนะครับ
เออเอาเอาไม่ต้องพูดกัน
ก็
เอาให้เต็มที่
ดีใจ กัปตันน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากน้องใหม่ของเราด้วยฝากนายณภัทรด้วยนะจ๊ะ
สุดยอด สโลแกนไม่ต้องร้อนแรงแต่ว่าได้ใจ
ถูกต้อง
เอาละภาระหนักมาที่คุณแล้วครับผม
คนที่เราเฝ้ารอ
ใครเอาผมมาต่อน้องนายเนี่ยพี่ป๋อ
ทุกคนรอฟังฮะ
ต้องไม่ยอมใช่ป่ะ
ครับ
รอบนี้ต้องไม่ยอมใช่ไหม
ปกระดุมปกระดุมว่ะ
เฮ้ยปลดกระดุมแล้วปลดกระดุมแล้ว
ปกระดุมเอากดให้กดให้กดให้เออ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 
ถึง กล้ามผมจะไม่เป็นมัด แต่ผมก็มีแรงจัดทั้งคืนนะคะ
พูดไปแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แฟนๆข้องใจ จัดอะไรฮะ
จัดดอกไม้เป็นคนชอบจัดดอกไม้
ตัดดอกรักธรรมชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย ผมเป็นพยานได้ว่าคุณโป๊ปไม่เคยทำท่านี้
ก็คนอื่นมันแรงหมดแล้วอ่ะ
สุดยอด
ไปฝึกปรือมาบ่อยไปฝึกปรือมาบ่อย
ไปไปผ่านเถอะผ่านเถอะอายอาย
โอ้ไม่มีการยอมกันเลย อ่าเขาพร้อมหรือยังครับไปท่านต่อไปเลย
เชิญฮะ
สวัสดีครับผมกัปตันมาริโอครับ เรื่องตกหลุมอากาศเนี่ยผมไม่กลัวแต่ที่อยากรู้ชัวร์ๆคือมาตกหลุมรักด้วยกันไหมจ๊ะกิ้วกิ้ว
เอ้ยมาริโอมาริโอครับเหมือนเดิมเลยนี่ครับผม
ครับ
ไม่เปลี่ยนอะไรเลยฮะ
มันเป็น signature ฮะกิ้วกิ้ว
อ๋อ อ๋อ โอ้น่ารักน่ารักอย่างนี้ใช้บ้าง อ่ะต่อเลยรูปหล่อ
สวัสดีครับผมกัปตันเจมส์จีครับ จะรักเธอคนเดียวตลอดไปไม่มีเปลี่ยนใจแน่นอนจ้ะ โอ้ไม่ได้เหรอ ได้ปะ ได้ปะ
เขาไม่ได้ยินคุณพูดใหม่ดิเมื่อกี้เสียงกรี๊ดมันดัง
เออเอาใหม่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 
เอาใหม่หนึ่งสอง
โอ้ไม่ได้แล้วมันไม่ดีไง ดี เอาใหม่ไหมล่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิ
เอาใหม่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 
เอาใหม่ตอนหนึ่งคำขวัญผมอาจไม่โดนแต่ถ้าคำโดนอาจจะเจอดี
ทำโดนอะไร โดนอะไร
โดนกำลังเล่นกล้ามอยู่โดนแขนโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวโดนอะไรอย่างเงี้ย
เอาว่ากันไป
นี่มันงานคอนเสิร์ตหรือมันงานอะไรครับเนี่ย
มีความ damage มาก
ท่านต่อไปนะครับอย่าอย่า
เชิญฮะ
สวัสดีครับ กัปตันหมากครับ
ตรงตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่
โอ้ต้องเดินด้วยต้องเดินด้วย
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็พอแล้ว
เมื่อไหร่พี่ๆจะสั่ง take off สักที เพราะผมคนนี้คิดถึงคิมเบอร์รี่แล้วครับ
โอ้โห เฮ้ย นี่มันพรีเวดดิ้งอะไรหรือเปล่าครับผม เออ เปิดตัวกันแรงมากเลยอ่ะ
รำคาญมากเลย รำคาญมากเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้แบบว่า
อันนี้ก็ยิ้มไม่หุบเลย
เดี๋ยวนี้แบบว่าแบบขยันมากเลยอ่ะ
ครับ โอ้โห สุดยอด
โพสต์รูปไปทะเลไปนู่นไปนี่
เออ นี่ผมมางาน wedding ใครหรือเปล่าครับเนี่ย
โซเชียลหนักมากเลย
เออ งงไปหมดแล้วเนี่ย
อยากจะ unfollow เลยเนี่ย
เออ ใจใจเย็นอย่าไปอิจฉาเขาสิ
ต่อไปต่อไป
เอาน้องหน่อย เอาครับท่านต่อไปครับผม
สวัสดีครับ ผมเจมส์มาครับ ทุกคนเปลี่ยนหมดเลยอะ ยังไม่ได้คิดเลยอะครับ
อะไรนะ
ยังไม่ได้คิดอะไรใหม่เลยอะ สวัสดีครับ ผมเจมส์มาครับ ผมเป็นคนไม่มีแฟนแต่ตอนนี้อยากมีแฟนแล้วครับผม
โอเค
อ้าวสุดท้ายนะครับโอเค
ครับ
ผมครับผม กัปตันปอณัฐวุฒิครับ
ครับ
ถึงผมจะมีลูกสองแล้ว แต่ผมก็ยังเหลืออีกสองลูกนะครับผม
อะไรอะไร อะไรอะไร
ปีนี้กะจะมีลูกเพิ่ม
อ๋อ
ลูกแฝดไม่คิดอะไรเยอะแล้วคุณบอย
อีกสองคนอีกสองคน
ครับผมอยากจะมีอีกสักสองคน
ดูหมกมุ่นนะเรานะฮะ
เออ <laughs> พี่ผม มาเลยก็น้องมาขนาดนั้นพี่ก็ต้องไปต่อ
พี่ป๋อพี่บอยคะเอาอย่างนี้
ครับผม
ครับ
ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่เราจะ take off ทุกคนไปไกลไปถึงจุดหมายนะคะก็อยากจะบอกว่านอกจากทั้งความสุขแล้วก็ความสนุกที่พวกเราเนี่ยจะมามอบให้กับทุกคนแล้วเนี่ย เรายังได้ทำบุญกันด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ